สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นช่วงครึ่งหลังนะของเดือนธันวาส่งท้ายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ละนะ แล้วก็ในภาพรวมของการลงทุนเนี่ยนะครับ ในตลอดครึ่งแรกของเดือนธันวานะ ถือว่าเป็นไปตามที่เราประเมินนะครับ ก็คือผมมองอยู่แล้วว่าตัวของดัชนีเองหรือว่าตลาดเองเนี่ยจะเล่นอยู่ในกรอบนะครับ ขึ้นมาก็ไม่ได้เกินกว่าตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ลงมาเนี่ยก็ไม่ได้ลึกมากกว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดโดยประมาณนะ ซึ่งในช่วงที่เหลือเนี่ยนะครับของเดือนนะผมคิดว่าในตัวดัชนีเองเนี่ยจะมีภาพของการ range bound หรือว่าดีดตัวขึ้นจากบริเวณโซน หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดนะครับ เพียงแต่ว่าจะขึ้นไปได้ถึงตรงไหนนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยแรงส่งนะครับจากในตัวของหุ้นใหญ่ในแต่ละ sector นะที่จะเป็นตัวแทนของหุ้นขวัญใจกองทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มธนาคาร กลุ่มขนส่งนะหรือจะเป็นในเรื่องของตัวธุรกิจค้าปลีกและก็สื่อสารพวกนี้เป็นต้นนะครับ ผมคิดว่า ในธีมหลักนะครับในช่วงที่เหลือของเดือนเนี่ยก็คงจะเน้นอยู่สองเรื่องหลักนะอันแรกเลยก็คือหุ้นขวัญใจกองทุนนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าในช่วงนี้นะกองทุนในประเทศเองก็จะมีภาพในเรื่องของการ realign port นะพูดง่ายๆก็คือมีลักษณะของการขายใน sector ที่คิดว่ามัน underperform นะครับแล้วก็เป็นการ unload หุ้นในกลุ่มเหล่านั้นออกมา ซึ่งแน่นอนฮะมันจะเกิดกระแสเงินสดเกิดขึ้น แล้วก็คิดว่าในเรื่องของการซื้อหุ้นหรือว่าโหลดหุ้นกลับในรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นที่อยู่ในเรดาร์ของกองทุนส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะหุ้น beta นะครับที่เกาะไปกับตัวของดัชนีนะซึ่งอาจจะแตกต่างครับภาพการลงทุนไม่เหมือนกับในช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาแน่ในครึ่งแรกของเดือนธันวาเนี่ยนะครับภาพที่เราฉายเอาไว้หรือว่าเรามองข้ามช็อตเอาไว้เนี่ยก็คือในเรื่องของลักษณะ sector ที่มันมีการ rotate แล้วก็ตามประเด็นหนุนที่มีเข้ามาเป็นรายตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับการขึ้นค่าไฟในฝั่งของโรงไฟฟ้านะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคในประเทศนะตลอดจนในเรื่องของพวกกลุ่มกลุ่มอย่างอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าครึ่งหลังของเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของการซื้อ beta นะครับเน้นเป็นหุ้น blue chip ใหญ่ที่เป็นตัวแทนหลักๆของกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นตัวแทนของดัชนีนะครับอย่างยกตัวอย่างไปในกลุ่มธนาคารพาณิชย์พวกนี้เป็นต้น ธีมที่สองเนี่ยนะครับที่ผมมองก็คือว่า เมื่อนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยมันจะเริ่มแผ่วลงนะครับในช่วงที่เหลือของเดือนเนี่ยนะฝั่งที่เป็นนักลงทุนในประเทศกับกองทุนในประเทศจะเป็นคนที่มีการไล่ดัชนีขึ้นได้โดยที่หุ้นในกลุ่มที่จะไล่ดัชนีขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นหุ้นที่มีปันผลค่อนข้างสูงนะครับปันผลดีเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในภาพของเดือนมกรากุมภานะครับผมมองว่าจะเกิดในเรื่องของ แรลลี่หรือว่าการวิ่งขึ้นได้ดีกว่าตลาดโดยรวมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของหุ้นปันผลนะครับเพราะว่าเราถือครองหุ้นครับสามเดือนสี่เดือนนะแล้วก็ได้ปันผลกลับมาในระดับผลตอบแทนที่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือบางตัวจะมากกว่านั้นนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของนักลงทุนในประเทศที่จะเริ่มมองหาหรือเริ่มที่จะเก็บหุ้นนะที่มีปันผลหรือว่าผลตอบแทนจากเงินปันผลสูงๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ธนาคารพาณิชย์นะโรงไฟฟ้านะครับและอื่นๆเพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับผมคิดว่าในภาพที่เราจะโฟกัสกันเนี่ยปัจจัยมหภาคคงไม่ได้มีน้ำหนักอะไรละนะครับอยู่ที่เหลือนี่จะขึ้นอยู่กับเม็ดเงินของนักลงทุนในประเทศตรงนี้นี่แหละนะครับที่จะเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนหุ้นที่เป็นตัวแทนของดัชนีเป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะครับแล้วมีปันผลเนี่ยค่อนข้างสูงนะจะเป็นกลุ่มหลักที่ดันในตัว Index ขึ้นไปในรอบนี้นะซึ่งในฝั่งของตัวหุ้นเนี่ยนะครับก็แน่นอนฮะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเน้นอย่างหลักๆในกลุ่มพวกธนาคารอสังหาสื่อสารนะครับแล้วก็หุ้นค้าปลีกและอื่นๆนะแล้วก็มองว่าในฝั่งของหุ้นสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับที่ทางทีมวิจัยเลือกขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะของหุ้นบางตัวที่เกาะไปกับธีมนี้อย่างเช่น Land and House เป็นต้นนะครับก็ ในสัปดาห์นี้นะครับหุ้นที่ทางทีมวิจัยเลือกขึ้นมาแล้วก็ฝากเอาไว้ก็จะมีอย่าง Global House นะครับ Land and House แล้วก็ตัว ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะซึ่งอย่าง Land and House อย่าง ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี ก็ถือว่าเป็นหุ้นในกลุ่มที่ดูแล้วน่าจะมีผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจทีเดียวนะก็อยากจะฝากไว้ครับกับในเรื่องของตัวหุ้นแนะนำนะประจำสัปดาห์จากทางทีมวิจัยที่แนะนำกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดทั้งปีนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้มาวัดกันฮะว่าในสามตัวนี้จะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดโดยรวมหรือไม่นะครับก็คงจะฝากภาพรวมของการลงทุนแล้วก็ประเด็นของการลงทุนรวมไปถึงในเรื่องของตัวหุ้นตามธีมต่างๆในรอบที่เหลือของปีตามนี้นะครับก็ในวันนี้ก็ทางกลยุทธ์ก็คงจะมีเนื้อหาข้อมูลมาฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ